เหรียญหายากราคารับซื้อรวมกันสูงสุดถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท มีข้อมูลอย่างไรเดี๋ยวมาดูในคลิปวิดีโอ
สนใจติดต่อทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ได้เลยครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเหรียญก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทครุฑกางปีกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับจะเป็นขอบเฟืองนะครับ อาจจะเป็นขอบเฟืองหมดเลย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตาพญาครุฑกางปีกนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีสองห้า ครุฑกางปีกเนี่ยหมายถึงการทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ทำมาหากินแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลพญาครุฑถือว่ามีราคาแพงมากนะครับ ถ้าจะไปดูตามตลาดทั่วไปเนี่ยทุกวันนี้ต้องมีหลายร้อยขึ้นนะครับ ไปจนถึงหลักแสนยังมีเลยนะครับ แต่วันนี้ครับร้านเมตตามหามงคลขายนะครับในราคาเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครอยากได้นะครับเหรียญห้าบาทครุฑปีสองห้านะครับ ร้านเราขายนะครับเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนใจทักมาด่วนๆเลยครับ อ่ะเอาเหรียญนี้ให้ดูนะครับ เป็นเหรียญเก่าหายากนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่หกนะครับ ด้านหน้ามีข้อความมหาวชิราวุธสยามินนะครับ สวยมากนะครับ ขอบเฟืองนะครับ ด้านหลังมีข้อความว่าสยามรัฐหนึ่งบาทปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับ เหรียญนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับอ่าเป็นเหรียญเก่าน่าสะสมนะครับ ช้างสามเสียนหมายถึงการชนะอุปสรรคปัญหา ชนะศัตรู ชนะคนพาล ชนะคนไม่ดีนะครับ ใครอยากบูชาเหรียญนี้นะครับ ร้านเราปล่อยพิเศษนะครับ ในราคาเพียง สองพัน บาทนะครับ ในปัจจุบันเนี้ยตามตลาดนัดพระเครื่องเนี่ย เหรียญนี้ราคา สองพัน แทบหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตามตลาดนัดพระเครื่องเนี่ย บางเจ้าอัพไป สามพัน ห้าพัน ยังมีเลยนะครับ ร้านเราขายเพียง สองพัน บาท ใครอยากได้ทักมาครับ แบ่งปันเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้คือวาระกาญจนาภิเษกนะครับ เก้า มิถุนายน สองห้าสามเก้า นะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญสิบ บาท ยี่สิบ บาท หรือเหรียญห้าบาท หรือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญสามร้อย บาทนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับ สามร้อย บาท เพื่อนๆไปเปิด Google ได้เลยนะครับ เหรียญสามร้อย บาทนะครับ ไม่ใช่เหรียญนิกเกิลหรืออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ อ่า ในปัจจุบันนี้ถือว่าหายากมากเลยนะครับใครที่อยากสะสมเหรียญที่ระลึกนะครับ ร้านเราปล่อยเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ในปัจจุบันนี้ตามตลาดนัดพระเครื่องเหรียญนี้เนี่ย อย่างน้อยๆคุณต้องมีหลัก สองพัน อัพนะครับ แต่ร้านเราขายพิเศษนะครับ เพราะขายออนไลน์เลยไม่มีต้นทุนหน้าร้านนะครับ ก็ขายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครอยากได้รีบทักมาครับ แบ่งปันเหรียญนี้ครับอ่ะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับอ่ะขอบด้านซ้าย ขอบด้านขวานะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ ถือว่าพบเจอกันน้อยมากๆนะครับ ตามตลาดนัดพระเครื่องเนี่ยทุกวันนี้ก็ขายกันแพงมากนะครับ เหรียญนี้เนี่ยตลาดนัดพระเครื่องเนี่ยบางเจ้าขายกันเป็นพันนะครับ แต่ก็เข้าใจเขานะครับ เหตุผลหนึ่งเป็นเพราะว่าเขามีต้นทุนหน้าร้านต้นทุนการเดินทางนะครับ ค่าเช่าที่เช่าแผงนะครับ แต่ร้านเราขายออนไลน์ครับ เลย ต้นทุนก็ลดไปเยอะนะครับ ใครอยากบูชาเหรียญนี้นะครับ ร้านเราขายเพียงเหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทให้เพื่อนๆไปบูชานะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ ขายออกอย่างเดียวนะครับ เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ดูเหรียญนี้ดีกว่าครับ อ่า มาดูเหรียญนี้กันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ในปัจจุบันเนี้ยถือว่าหายากมากๆนะครับ ด้านหน้าก็เป็น แบบนี้นะครับ อ่ะ ขอบเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเป็นช้าง แล้วก็รอบๆเนี่ยเป็นจักรนะครับ ก็ในปัจจุบันนี้เหรียญนี้นะครับ ข้างนอกเนี่ยแทบหากันไม่ได้แล้วนะครับ แพงมากๆๆๆนะครับ ก็ร้านเราเนี่ยเปิดไว้ที่เหรียญละเพียง สองพัน บาทนะครับ ข้างนอกบางร้านขายกัน สามพัน ห้าพัน ยังมีเลยนะครับ เคยไปเดินตามตลาดนัดพระเครื่องเนี่ย โอ้โห บางเจ้าขายกันแพงสุดๆนะครับ แต่ก็เพราะต้นทุนหน้าร้านครับ ร้านเราขายออนไลน์เลยไม่มีต้นทุนหน้าร้านนะครับ ใครอยากได้เหรียญนี้นะครับ ราคาบวกไม่เยอะนะครับ ก็ สองพัน บาททักมาได้เลยครับ เหรียญที่ระลึกอีกหนึ่งเหรียญหายากนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ สมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็มีข้อความว่าพระราชทานนะครับ เหรียญนี้เนี่ยถ้า ตัดปีกออกเนี่ยจะราคาไม่ได้แพงมากนะครับ แต่เพราะเหรียญนี้เนี่ยไม่ได้ตัดปีกออกนะครับ ในปัจจุบันเหรียญนี้เนี่ยไม่ได้ตัดปีกออกอ่ะจะมีราคาแพงกว่าเหรียญที่ตัดปีกไปแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ย ร้านเรานะครับแบ่งปันเพียงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามร้านเรานะครับ ใครอยากเก็บสะสมเหรียญที่ระลึกหายากแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อร้านเราเข้ามาได้นะครับอ่ะช่องทางใดก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆสะดวกได้เลย อ่ะมาดูเหรียญที่ระลึกอีกหนึ่งเหรียญนะครับอ่ะเหรียญนี้นะครับ ในปัจจุบันไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ห้า ธันวาคม สองห้าสามศูนย์ นะครับ มหามงคลพระชนมพรรษา หกสิบ นะครับ บางคนก็จะเรียกว่าเหรียญที่ระลึก ห้ารอบนะครับ ซึ่งเหรียญที่ระลึก ห้ารอบเนี่ยมีพิธีการสร้างที่ดีมากๆนะครับ ในปัจจุบันนี้ราคาข้างนอกเนี่ยตามตลาดพระเครื่องต่างๆ ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ บางร้านหลักพันเข้าไปแล้วนะครับ แต่ร้านเราเนี่ยขายถูกครับ เพราะขายออนไลน์นะครับ จึงไม่มีต้นทุนอย่างที่บอกไปนะ ขายออนไลน์ก็ดีอย่างไม่มีต้นทุนค่าเดินทางกับค่าเช่าร้านนะครับ ก็ขายเพียงเหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครอยากได้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันเหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เหรียญเก่านะครับ อ่า สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ขออนุญาตนะครับนำออกมาให้ดู อ่ะ เหรียญนี้ขายนะครับ ขายให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ อ่ะ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญโสรสสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ในปัจจุบันพบเจอได้น้อยมากๆแล้วนะครับ ให้ดูนะ ใครอยากได้นะครับ ร้านเราขายเหรียญละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันพิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องเราสำหรับผู้ที่กดติดตามช่องเรานะครับ ใครอยากได้นะครับ รีบทักมาด่วนๆเลยนะครับ เหรียญละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อ่า ไม่แพงไม่แพงนะครับ ข้างนอกตามตลาดนัดพระเครื่องเดี๋ยวนี้พันกว่าบาทแล้วนะครับ ไม่แพงนะ ใครอยากได้เหรียญละ ห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญหายากนะครับ ราคารับซื้อรวมกันเนี่ยถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท มีข้อมูลอย่างไรมาดูกัน เริ่มจากเหรียญสมเด็จย่าก่อนนะครับ เหรียญสมเด็จย่าเนี่ยก็เป็นเหรียญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบห้า พรรษานะครับ ด้านหลังเนี่ยต้องเป็นชนิดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ขั้นแรกคือต้องเป็นเหรียญเงินชนิดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขั้นตอนที่สองนะครับ ต้องไม่ใช่ปี หนึ่งแปด นะครับ ถ้าปี หนึ่งแปด เนี่ยราคาอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ แต่ถ้าใครมีเหรียญนี้นะครับ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ เหรียญเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สมเด็จย่าปี สองห้าหนึ่งเก้า เนี่ย ราคาจะอยู่ที่เหรียญละแสนนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะ แล้วก็เหรียญสิบ บาทแบบนี้นะครับ ใครที่มีนะครับ ปี สองห้าสามสาม นะครับ ปัจจุบันเนี้ยนักสะสมเนี่ยซื้อขายกันถึงราคา หนึ่งล้านบาทนะครับ ถ้าแท้นะ เหรียญสิบ บาทปี สามสาม แท้เนี่ยสวยๆเนี่ยนักสะสมซื้อกันสูงถึง หนึ่งล้านบาท รวมกันเป็นล้านหนึ่งพอดีครับ